สวัสดีค่ะ นักเรียนโรงเรียนองค์การบริหารส่วนตำบลบึงคำพ้อย1โรงเรียนวัดราชสัทธาราม ในวันนี้นะคะคุณครูก็มีนะคะกิจกรรมมาเชิญให้นักเรียนเข้าร่วมนะคะ ก็คือมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติประจำปี 2564 ค่ะ ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ 9 ถึง 19 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 ค่ะ ณ Impact เมืองทองธานีค่ะ โดยกิจกรรมนี้นะคะ เราไม่จำเป็นที่จะต้องเดินทางเข้าไปร่วมนะคะ แต่เราสามารถที่จะร่วมกิจกรรมผ่านทางออนไลน์ได้ค่ะ คุณครูนะคะจะส่งลิงก์ให้นะคะในกลุ่มไลน์ของห้องเรียนนะคะ เมื่อนักเรียนกดเข้ามาในลิงก์แล้วนะคะ จะเจอกับหน้านี้ค่ะ ซึ่งด้านซ้ายมือนะคะ เป็นการลงทะเบียนค่ะ ในกรณีที่เรานะคะอยากจะเดินทางเข้าไปร่วมงานที่งานจริงนะคะ แต่ ถ้าใครกลัวโควิดนะคะ เราไม่จำเป็นที่จะต้องเดินทางไปเลยนะคะ เราสามารถที่จะเข้าร่วมกิจกรรมนะคะ แบบออนไลน์ได้ค่ะ โดยนิทรรศการในครั้งนี้นะคะ ก็มี 9 นิทรรศการด้วยกันค่ะนะคะ 1 นะคะ นิทรรศการเทิดพระเกียรติค่ะ 2 1 เรียบง่ายไร้คุณอนันต์ค่ะ 3 โลกดิจิทัลนะคะ ไร้พรมแดนกับเทคโนโลยี 5G 4 ภารกิจข้ามดวงดาว 5 หมื่นจินตนาการล้านความรู้ 6 โครงร่างสร้างเรื่อง 7 ดินแดนผักและผลไม้ 8 สู่นวัตกรรมเพื่ออนาคต 9 ค่ะ นิทรรศการ ภาพถ่ายนานาชาติค่ะ มีทั้งหมด 9 นิทรรศการให้นักเรียนได้ชมกัน เดี๋ยววันนี้นะคะ คุณครูจะยกตัวอย่างหนึ่งนิทรรศการนะคะ ให้นักเรียนได้ดูว่ามีอะไรบ้างค่ะ นักเรียนจะกดช่องไหนก็ได้นะคะ ถ้ากดเข้าไปแล้วนะคะ ก็จะเจอหน้าตาเหมือนกันค่ะครูกดตรงเลข 5 นะคะ ต่อให้เรากดช่องไหนก็ตามนะคะ ก็จะมาที่หน้านี้เหมือนเดิมนะคะ ดังนั้นนักเรียนเลือกกดอะไรก็ได้ค่ะ ก็มี 9 นิทรรศการนะคะ อันนี้คือภาพจำลองจริงเลยเนาะว่าในงานเนี่ยมีหน้าตาแบบนี้นะ แล้วเราก็เลือกได้นะคะว่าเรานะคะจะเข้าไปชมนิทรรศการไหนค่ะ เดี๋ยวคุณครูขอเข้าชมนิทรรศการ โครงร่างสร้างเรื่องก็แล้วกันนะคะ เข้าไปเลยกดเข้าไปเลยค่ะ เมื่อกดเข้าไปแล้วนะคะ ก็จะมีคลิปวิดีโอนะคะ ที่เป็นคลิปวิดีโอนำเสนอเราก่อนนะคะ เพื่อความน่าสนใจค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าเราเข้ามาในนิทรรศการนี้นะคะ จะมีคลิปวิดีโออะไรให้เราดูบ้างค่ะ ก็เป็นเกี่ยวกับโครงสร้างสัตว์ใช่ไหมคะ อันนี้ยังไม่เข้าสู่นิทรรศการนะ เป็นการแนะนำนิทรรศการนี้แบบคร่าวๆค่ะ เดี๋ยวเราเข้าสู่นิทรรศการกันค่ะ คลิกตรงนี้เลยค่ะ มุมขวามือล่างค่ะ เข้าสู่นิทรรศการค่ะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ นี่ก็คือหน้าตาของนิทรรศการเสมือนจริงค่ะ ถ้านักเรียนไปสถานที่นี้จริงๆนะคะ ก็จะพบกับนิทรรศการหน้าตาแบบนี้ค่ะ เห็นเครื่องหมายนี้ไหมคะ เครื่องหมายบอกให้ตรงไปค่ะ เราสามารถกดเครื่องหมายนี้นะคะ เพื่อเข้าไปในนิทรรศการได้ค่ะ พอเข้ามาข้างในแล้วเป็นไงคะ สามารถหมุนได้ 360 องศาค่ะ ก็เป็นโครงสร้างโครงกระดูกนะคะ ของสัตว์แล้วก็มนุษย์ค่ะ เห็นไหมคะ ถ้าเกิดว่าเราอยากเดินไปก็คลิกไปอีกค่ะ เราก็จะเดินไปนะคะเดินไปได้เลยเห็นไหม ชัดมากนะคะ เป็นนิทรรศการเสมือนจริงค่ะ อยากจะเดินไปอีกค่ะครู เดินไปได้เลยค่ะ ก็จะเป็นเนื้อหานะคะ ทีนี้เราบอกว่าน่าสนใจมากเลยค่ะ อยากรู้ข้อมูล เวลาที่เราอยากจะรู้ข้อมูลจะมีเครื่องหมาย แว่นขยายอยู่นะคะ เราสามารถกดเข้าไปแล้วก็อ่านข้อมูลได้เลยนะคะว่า อย่างเช่นกระดูกแข็งหมายถึงไม่ตายง่ายๆ สำนวนนี้สะท้อนให้เห็นว่าเป็นโครงร่างแข็งอย่างฟันเราก็เข้าไปอ่านเนื้อหาได้เนาะว่าเราอยากจะดูเรื่องไหนนะคะ เช่นเรื่องนี้สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นสิบตาเห็นไม่เท่ามือคำคืออะไรหรอ คือเนื้อหาของอะไรเราก็เข้ามาอ่านได้นะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปที่ชั้น2กันค่ะ นิทรรศการนี้มี2ชั้นด้วยคลิกเข้าไปเลย หรือใครอยากรับชมคลิปวิดีโอก็ดูได้นะคะ ตรงนี้นะคะ แต่คุณครูไม่ดู ถ้าใครอยากดูเป็นไงคะ เดี๋ยวคุณครูส่งลิงก์ให้แล้วเข้ามาดูได้เลยค่ะ อันนี้ก็เป็นชั้น2นะคะ ชั้น2นะคะ ชั้น2ขึ้นมาทำไมนะคะ ขึ้นมาเพื่อดูภาพรวมนะคะ ขึ้นมาเพื่อดูภาพรวมว่าด้านล่างมีอะไรบ้างค่ะ เราก็ขึ้นมาชมได้นะคะ ลงไปกัน อาจจะเดินไปตรงไหนดี อยากเดินไปตรงไหนเอ่ยก็แล้วแต่เราเนาะ เราก็ลองเข้ามาเยี่ยมชมได้ด้วยตัวเองค่ะ ก็จะเห็นว่ามีอะไรเยอะแยะมากมายเลยอันนี้คืออะไรลองกดเข้าไปดูสิ รอสักครู่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นโมเดลแบบ 3D นะคะ ที่จะให้เราได้รับชมกันค่ะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะกำลังโหลดอยู่นะคะ เราก็สามารถที่จะดูได้เลยนะว่าอยากจะดูตรงไหนข้างล่างข้างบนได้หมดเลยนะคะ แบบนี้เป็นไง สุดยอดมากเลยใช่ไหมคะ ต่อให้เราไม่ต้องเดินทางไปสถานที่จริงนะคะ แต่เราก็เป็นไงลูก เหมือนกับได้เดินทางไปชมนิทรรศการจริงๆเลยนะคะ สำหรับในวันนี้นะคะ คุณครูก็มาเชิญชวนนะคะ ให้นักเรียนเข้าไปร่วมนิทรรศการกันเนาะ น่าสนใจมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะส่งลิงก์ให้นะคะ แล้วก็อย่าลืมเข้ามารับชมกันเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ